โบนี่ครับ บรรยากาศการไถนาฮุดเหมือนเดิมครับ ขอรอบสองรอบเมื่อกี้ไม่ได้พี่หล่อๆ ไม่ได้เห็นหน้าหล่อๆ ครับนะ เอาสักหน่อยสักหน่อย นี่ครับนะ มันจะไม่ทั่วถึงครับนะ โอ้ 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 แบบสวยครับผมเนาะ ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ใช่มือโปรครับ แต่เป็นมือโพงเหมือนเดิมครับ ที่บอกนั่นแหละ โบนี่ครับนี่ โบนี่ครับ ผู้บ่าวไถนาฮุดครับผม โบ อาจจะไม่ได้ <laughs> ไทย ไทย ลงยูทูบไป นี่ครับ โบ นี่ครับ นี่ โบ แจ๋วครับ แจ๋ว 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 ผมจะขอบันทึกยาวๆ อีกสักรอบนะครับเนาะ เอามันเต็ม เอาเข้ามาเต็มเหนียงไปเลยครับเนาะ นี่ล่ะ คือเหลี่ยมตาเถอะเนาะ บาดนี้คือฮ้อนแดดเนาะ ฮ้อนแดดไม่เป็นไรครับ อดเอาครับผม <laughs> โอ้ นี่แหละ นี่ครับผม โบ้ย ผมคือทุ่มเทเถอะวะ ผู้สาวซุ่มหน่อย นี่เลยครับเนาะ โบ้ย ไปเตาเป็นผัวผู้สาว <laughs> นี่ครับ นั่นแล้วจะไปแล้วครับเนาะ อีกรอบหนึ่งแล้ว เบ้ย ผมโดยนะ ไม่รู้กินช้างหรือกินม้ามาครับนี่ โอ้ย ไถนาทวนๆ ครับนี่ล่ะ นี่ครับเนาะ เบ้ยเนาะ ผู้บ่าวไถนาฮุดครับผมนี่ล่ะครับผม ผู้บ่าวถ่ายกล้องเลยครับ โอ้ยเนาะ นี่ครับ โอ้ย พุ่นแล้ว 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 พุ่นครับเนาะ เคยเห็นบ่ครับแมงไง เคยเห็นว่าแมงงอดบ่นี่ครับ แมงงอดหรือแมงเงาครับนี่ล่ะ พุ่นแล้วครับ เดิน ไม่รู้กินช้างหรือกินม้ามา ไม่รู้บุดบุยครับนี่ล่ะ นี่ล่ะ โอ้ย ครับผม โอ้ย โบ้ย ไม่มีสะดุดครับ ถ้าสะดุดก็จะเป็นสะดุดรักครับผม นี่ล่ะ คือครับผม นี่ล่ะ สะดุดรักอยู่เลยครับผม พุ่นแล้ว พุ่นแล้วล่ะ โอ้ โบ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าอีแดงตาหวานครับผม ถ้าของผมเป็นอีดำตาหวาน คันจอดเทเลอร์อยู่ข้างทางผมนั่นล่ะ นี่ล่ะ โบ้ย พุ่นแล้วครับ โบ้ย คักอยู่ดอกครับผมนี่ บอกถึงผมเนี่ย ผมคักอยู่เด้ ผมว่าเนาะ <laughs> นี่ครับ เราจะเก็บยาวๆ ขอรอบนี้รอบหนึ่งนั่นแหละ ผมจะกลับไปรูดว่าว โอ้ ไม่ใช่รูดบัตรสวัสดิการครับ เราใส่บริการอะไรปุ๊บปุ๊บปัดดี นี่ครับ โอ้ยเนาะ มันคือทุ่มเทแต่ว่าตากแดดไปผัก ตากแดดไทยไปฝากพี่บักน้ำคือใจดูวะ นี่ครับ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวครับ ผู้สาวส่ำน้อยครับ โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ของนี่ ของอย่างนี้มันต้องมีครับผม นี่ละเบิบ แต่เหี่ยวหวานเท่านี้ครับ นี่ละ โอ้ย ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เราทำงานครับผม ไม่เกี่ยว ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งครับ ไม่ยุ่งครับ เราไม่ยุ่งครับผม ถ้าเขาไม่เผลอครับเนาะ เฮ็ดหยังเฮ็ดได้เฮ็ดโลด ผู้สาวส่ำน้อยนี่ หอมๆ จักบาทนะครับ ดมผมเขานะ หากินนำ 5 บาทนี่ เบย เบยครับ คุณพี่เจริญเหมือนเดิมครับ นี่ล่ะ ผู้บ่าวไถนาฮุดครับ นี่ล่ะ วันนี้ผมสินั่งจ้องโจนะครับ แต่ว่าจะซ่อมมือหำกันหาผมแปดหำแปด โอ้ ใครเป็นผู้สาวเสร็จผมเลยครับวันนี้เลย